สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีประเด็นที่เอาจริง ๆ ฟังแล้วน่าสนใจมากๆ เพราะมันเกี่ยวพันทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และตลาดหุ้นสหรัฐเลยทีเดียว เรื่องนี้ก็คือ การที่รัฐบาลทรัมป์มีแนวโน้มจะเข้ามามีบทบาทโดยตรงในธุรกิจของเอกชน โดยเฉพาะพวกบริษัทด้านการป้องกันประเทศ อย่าง Lockheed Martin Boeing และ Palantir ครับ เรื่องนี้มันเริ่มจากที่ฮาวเวิร์ด ลัทนิก รัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐ ออกมาให้สัมภาษณ์กับ CNBC เขาพูดแบบตรงๆเลยนะครับ ว่ารัฐบาลกำลังคิดเรื่องการเข้าถือหุ้นในบริษัทรับเหมารายใหญ่พวกนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศ มีความมั่นคง และมีเงินทุนเพียงพอ เอาจริง ๆ นี่มันไม่ใช่แค่ข่าวลือเล่น ๆ แล้วนะครับ เพราะลัทนิกพูดชัดเลยว่า พวกเขากำลังคิดเรื่องนี้อยู่ ถ้าคิดในมุมกองทัพสหรัฐเนี่ย มันก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะประเทศนี้ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลกับงบป้องกันประเทศทุกปี และบริษัทอย่าง Lockheed Martin ก็มีรายได้กว่า 97%จากรัฐบาลอยู่แล้ว เรียกได้ว่าแทบจะเป็นแขนขาของรัฐไปเลย ถ้ารัฐบาลเข้าถือหุ้นจริง ๆ ก็ยิ่งทำให้สายสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นไปอีก แล้วผลในตลาดหุ้นก็เกิดขึ้นทันทีครับ หลังคำแถลงหุ้น Lockheed Martin เด้งขึ้นมา 1.7%ส่วน Boeing ก็บวกไป 3.5%และ Palantir ที่ตอนแรกลงไปเล็กน้อย สุดท้ายกลับฟื้นตัวแล้วปิดบวก 2.4%ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าตลาดรับข่าวนี้ในแง่บวก ทีนี้ถามว่าทำไมการที่รัฐบาลเข้ามาถือหุ้นบริษัทพวกนี้มันถึงสำคัญ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นเรื่องยุทธศาสตร์ชาติเลยครับ รัฐบาลสหรัฐภายใต้ทรัมป์เนี่ยชัดเจนมากว่าจะผลักดันให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจและความมั่นคง และการเข้าถือหุ้นก็เท่ากับว่า รัฐบาลไม่ใช่แค่ลูกค้า แต่เป็นเจ้าของด้วย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดดีลแบบนี้เกิดขึ้นจริง บริษัทพวกนี้จะยิ่งมั่นคงกว่าเดิม มีความแน่นอนเรื่องงบประมาณและคำสั่งซื้อ แถมยังได้แรงหนุนด้านนโยบายเต็มๆด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีเสียงวิจารณ์นะครับว่า การให้รัฐบาลเข้ามามีบทบาทมากเกินไป อาจทำให้ขาดการแข่งขันเสรี และบริษัทอาจจะไม่ถูกกดดันให้พัฒนาตัวเอง เหมือนตอนที่ต้องแข่งขันกันเต็มที่ แล้วถ้ามองในเชิงการลงทุน มันก็น่าสนใจครับ หุ้นกลุ่ม Defense หรือกลุ่มการป้องกันประเทศเนี่ย เป็นหุ้นที่หลายคนถือว่าเป็น Defensive จริง ๆ นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือแย่ รัฐบาลก็ต้องใช้งบด้านนี้อยู่ตลอด การที่ทรัมป์กลับมาผลักดันเต็มที่ มันก็เหมือนเป็นตัวเร่งให้นักลงทุนหันกลับมาสนใจหุ้นพวกนี้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะถึงแม้ข่าวจะฟังดูดี แต่การเมืองสหรัฐมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้อาจมีเงื่อนไขใหม่ หรือเจอแรงต้านจากฝ่ายตรงข้าม เพราะมันเกี่ยวพันกับภาษีของประชาชน และนโยบายการคลังโดยตรง สรุปก็คือ ประเด็นนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ มันสะท้อนว่ารัฐบาลทรัมป์กำลังจะทำให้เส้นแบ่งระหว่างรัฐกับเอกชนจางลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในธุรกิจที่เกี่ยวพันกับความมั่นคง และแน่นอนครับ ตลาดหุ้นก็ตอบสนองทันที เพราะนักลงทุนเห็นโอกาสทั้งในเชิงธุรกิจ และความมั่นคงทางรายได้ของบริษัทเหล่านี้ เพื่อนๆคิดยังไงครับ ถ้ารัฐบาลสหรัฐเข้ามาถือหุ้นใน Lockheed Martin หรือ Boeing จริง ๆ หุ้นพวกนี้จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม หรือมันอาจกลายเป็นการผูกขาดที่ทำให้ความเสี่ยงสูงขึ้น คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมครับ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เป็นเพียงมุมมองให้เพื่อนๆได้คิด ได้มองภาพกว้างขึ้นว่าเศรษฐกิจและการเมืองโลกมันเชื่อมโยงกันยังไง